สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของ อุณหภูมิของน้ำว่ามีผลยังไงกับรสชาติกาแฟของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนครับ เพื่อนๆลองสังเกตอุณหภูมิน้ำ กับการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ยิ่งอุณหภูมิน้ำสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ น้ำมันก็จะยิ่ง มีการเคลื่อนที่มากขึ้นเท่านั้นนะครับ สังเกตนะครับ ถึงตอนนี้นี่อุณหภูมิ 90 องศาแล้วนะครับ เราจะลองหยุดให้ความร้อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันยังเคลื่อนที่อยู่นะครับตอนนี้ ขออนุญาตตัดมาในเรื่องของทฤษฎีนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือ เป็นรูปของโครงสร้างของน้ำนะครับ ก็น้ำจะมีออกซิเจน 1 ส่วนไฮโดรเจน 2 ส่วนนะครับ จะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะของไฮโดรเจนนะครับ ต่อมาเมื่อ เราให้ความร้อนกับน้ำนะครับ ตัวพันธะของไฮโดรเจนนี้ ก็จะขาดออกจากกันนะครับ แล้วโมเลกุลของ น้ำเนี่ยครับมันก็จะเคลื่อนที่ไปรอบๆ ทีนี้ การเคลื่อนที่ของน้ำหรือว่าการเคลื่อนที่ของน้ำร้อน มันมีผลยังไงกับการสกัดนะครับ เพื่อนๆลองดูคลิปนี้นะครับเป็นการ เอาชานะครับ ไปใส่ไว้ในน้ำเปล่านะครับอุณหภูมิห้องกับน้ำร้อนนะครับ จะเห็นได้ว่า น้ำร้อนเนี่ย สามารถ สกัดชานะครับได้เร็วครับ กว่าน้ำเปล่านะครับสังเกตดูผลลัพธ์นะครับ นี่ครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ตัวน้ำเปล่านี่ก็เหมือนกับการที่เราเอาผ้าไปแช่ในเครื่อง แช่ในกระมังครับ ส่วนน้ำร้อนนี่ก็เหมือนกับว่า เราเอา ผ้านะครับไปปั่นในเครื่องซักผ้านะครับ มันก็จะสามารถที่จะ ซักผ้าได้เร็วกว่ากระมังนะครับผม หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่า ภายในเมล็ดกาแฟนะครับ มันจะมีหน้าตาเป็นโพรงเล็กๆนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าน้ำเย็นที่เคลื่อนไหวช้าๆกับ น้ำร้อนที่เคลื่อนไหวเร็วๆ ใครจะสามารถเข้าถึง โพรงกาแฟได้ มากกว่ากันในเวลาที่จำกัดครับ ทีนี้เราจะมาสกัดกาแฟด้วยน้ำที่มีอุณหภูมิ ต่างกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มีกาแฟแล้ว 4 แก้วนะครับ โดยที่แต่ละแก้วก็จะสกัดด้วยอุณหภูมิไม่เหมือนกันเนาะ ก็คือมี 95 องศา 90 องศา 85 องศา แล้วก็น้ำอุณหภูมิห้อง โอเคครับ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติของเรา
แขกผู้มีเกียรติ
ชิมได้เลย แล้วก็ ลอง บรรยายความรู้สึกของแต่ละแก้ว
ตัวแรกครับจะรู้สึกว่า body หนักแน่นดีครับ เข้ม มาครบ
รู้สึกเข้มเกินไหม หรือว่าพอดี หรือว่าเกิน รู้สึกเกินไหม
พอดีครับพอดี
พอดี
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกบางลงมาหน่อย แต่ว่า ใกล้เคียงกัน แต่ว่าจะบางกว่าแต่ก็ รสชาติ ใสๆนิดๆ ส่วนแก้วนี้จะเป็น รสชาติมาก่อนแล้วเปรี้ยวนำเลย
อืม
แต่ body หรือว่า ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อืม
แก้วนี้นี่ใสเลยครับเหมือน
อืม
มา แต่รสชาติก็มาอยู่ครับแต่ว่ากลิ่นหรือว่า body
อืม
ความรู้สึกไม่ค่อยมา
อืม ในสี่แก้วนี้ ถ้าตัดแก้วแรกออกอะ ตัดแก้วไหนออกก่อน
แก้วนี้ครับ
โอเคแก้วดีโอเคตัดออก ต่อไปเหลือสามแก้วละ สามแก้วนี้ ชอบแก้วไหนที่สุด
แก้วแรกครับ
ชอบแก้วแรก เพราะว่า มันครบรสเหรอหรือว่ายังไง
ครับครบครับ
อืม
รสชาติอาจจะไม่ได้มาแต่มันมาพร้อมกันอะมาพร้อมกับ
อืม
มันรู้สึกได้
อ่ะ เฉลยนะ
นะ
เอาเฉลยเอาแก้วไหนก่อนแก้ว C เอออันนี้แก้ว A นี่แก้วที่ชอบ
ครับ
โอเค แก้ว A แก้วที่ชอบ แก้ว C แก้ว C สกัดด้วยอุณหภูมิ 90 องศา
อืม
อืม แก้ว C 90 องศา แก้ว B 85 องศา และแก้ว A 95 องศา
อืม
อืม ด้วยเหตุผลของการสกัดกาแฟตัวนี้มันเป็นกาแฟคั่วอ่อน เออเวลาใช้น้ำร้อนเยอะ น้ำร้อนมากๆเกิน 90เกิน 93 หรือว่า 94อะไรเนี่ยมันก็จะเหมาะกับกาแฟคั่วอ่อน อืม แต่ว่ากลับกันถ้าเรายิ่งใช้กาแฟใช้น้ำ อุณหภูมิต่ำลงอ่ะมันก็จะยิ่งสกัดยาก เพราะว่ากาแฟคั่วอ่อน ผนังเซลล์มันแคบ
อ๋อ
มันแน่น มันสกัดสารอะไรออกมาไม่ได้เยอะเหมือนตะกี้ที่บอกว่า แก้วดีนี่มันเหมือนน้ำแช่เฉยๆ
น้ำแช่
อืมใช่เพราะว่ามันสกัดอะไรไม่ได้เลย
ใช่ แต่ก็ยังรู้สึกถึงรสชาติอยู่แต่มันเหมือนกับแช่
อืม
ถ้าเกิดชอบสุดก็คงเป็นแก้วนี้
อืม โอเคครับ
ครับ
สำหรับ คลิปนี้ก็ได้สาระกันหรือเปล่า
น่าจะ
<laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้น ก็ โอเคขอจบ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติมากครับ
ครับขอบคุณครับผมยินดีครับ
และสำหรับกาแฟที่ใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ ก็คือกาแฟปานามา Wash Process นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ กาแฟตัวนี้สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ search หาชื่อ Jitpan คาเฟ่นะครับ ก็จะมีกาแฟของเราหลายตัวนะครับอยู่ในนั้นนะครับ พร้อมกับใน description ของคลิปนี้นะครับ จะมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ในวาระวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขสันต์ในวันสงกรานต์ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีโชคดีตลอดปี และก็มีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ